ZTV.
ท้ายรายการกับ Z Special วันนี้เอก็มีเรื่องราวแซ่บๆมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคยค่ะ
Mercedes-Benz สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ให้กับตลาดรถยนต์ลักชัวรี่ในงาน Ambition for the Future เดินหน้าขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ผ่านวิสัยทัศน์ Ambition to Lead ดำเนินงานตามแผนด้านรถยนต์พลังงานไฟฟ้า เปิดตัวรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% 2 รุ่น EQE 350 4MATIC SUV AMG Dynamic และ Mercedes-Benz AMG EQE 53 4MATIC นำเสนอผ่านนิยามใหม่ของยนตรกรรมไฟฟ้าจาก Mercedes-Benz พร้อมเผยแนวคิดของโมเดลธุรกิจแห่งยุค Retail of the Future เตรียมพลิกโฉมธุรกิจค้าปลีกในปี 2024 วางเป้าหมายในการสร้างบรรทัดฐานใหม่ให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์ และมุ่งมั่นยกระดับประสบการณ์ให้กับลูกค้าครอบคลุมในทุกมิติ
ตัว EQE 350 ตัวนี้นะครับเป็นรถ SUV ขนาด Mid Size นะครับที่เป็นเพียวไฟฟ้ารุ่นแรกที่เรานำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย ตัวนี้เนี่ยเราเปิดราคาอยู่ที่ 5,650,000 บาท ตัวที่ 2 เราเรียกเขาว่า Mercedes AMG EQE 53 เป็นรถที่เรียกว่าเป็น performance car เลย เพราะว่าอัตราเร่ง 0 ถึง 100 อยู่ที่ 3.3 วินาทีเท่านั้น เรียกว่ากินซุปเปอร์คาร์หลาย ๆ รุ่นเลย
พร้อมเป็นเจ้าของสุดยอดยนตรกรรมทั้ง 2 รุ่น โดยสามารถจองผ่านช่องทางออนไลน์ หรือติดต่อได้ที่ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการทั่วประเทศค่ะ